สวัสดีค่ะทุกคนค่ะวันนี้เราอยากกินอาหารเกาหลีอีกแล้วค่ะ เราจะทำต๊อกบกกี้ค่ะ อันนี้เป็นเส้นต๊อกบกกี้ที่เราซื้อมานะ เราจะแช่ให้มันนิ่มก่อนนี่ยังแข็งปึ๋งอยู่เลยค่ะ ต้องแช่ให้มันนิ่มก่อน เราจะมาดูส่วนประกอบกันนะคะ อันนี้ก็คือส่วนประกอบนี่โอเด้งค่ะ โอเด้งปลาแผ่น ลูกชิ้นปลาค่ะ อันนี้ลูกชิ้นปลาเต๋าค่ะ ไส้กรอกค่ะ ปูอัดค่ะอยากใส่แล้วก็ใส่นะคะ และอันนี้ก็จะเป็นไข่ต้มสามฟอง อันนี้เป็นต้นหอมนะคะ อันก็จะเป็นน้ำต๊อกค่ะ แต่เราก็จะทำน้ำต๊อกเพิ่มเข้ามาด้วยนะคะ ไปดูวิธีทำน้ำต๊อกเลยค่ะ อ้ายเราลืมแนะนำอันนี้จ้าเต้าหู้ชีสค่ะ ข้างในก็จะมีชีสเนาะ เราก็ไม่รู้จะอร่อยไหม เดี๋ยวจะลองใส่เข้าไปดูนะ
เริ่มกันเลยจ้า ใช้โกชูจังยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ สองช้อนโต๊ะค่ะ แล้วก็ใส่น้ำตาลทรายแดงไปอีกประมาณ สามช้อนโต๊ะนะคะ หลังจากนั้นก็ใส่พริกป่นค่ะ แล้วแต่สะดวกค่ะ ใครมีพริกป่นเกาหลีใส่พริกป่นเกาหลีค่ะ ใครมีพริกป่นไทยก็ใส่พริกป่นไทยได้ค่ะ ซีอิ๊วขาว สองช้อนโต๊ะค่ะ คุเลคุเลให้มันเข้ากันนิดนึงนะจ๊ะ ตั้งน้ำให้เดือดพลุ่งพล่านนะคะ ใส่เส้นต๊อกบกกี้ลงไปค่ะ แล้วเราก็ใส่น้ำซอสต๊อกที่เราผสมไว้เมื่อกี้นี้ หลังจากนั้นใส่น้ำซอสต๊อกที่เขาแถมมาในเซตอีกกรุบกริบ แล้วเราก็ใส่เครื่องปรุงลงไปทั้งหมดเลยทีเดียวนะคะ แล้วเราก็รอให้มันเดือดปุ๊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 ดนะคะ แบบนี้ค่ะ เติมเกลือดำฮิมาลัยลงไปปลายช้อนจ้ากรุบกริบพอ ใส่ไข่ต้มลงไปสามฟอง แล้วก็ใส่เต้าหู้ชีสลงไปจ้า ใส่มาม่าเกาหลีลงไปอีก เพื่อความนัวขั้นสุดค่ะ ใส่ต้นหอมลงไปค่ะ original จะใส่ต้นหอมยักษ์ญี่ปุ่นนะคะ แต่อันนี้เราใช้ต้นหอมไทยทดแทนกันได้ค่ะ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยค่ะ ที่เกาหลีร้านริมฟุตบาทจะฮิตมากนะคะ ต๊อกบกกี้กินกับซุนเด ซุนเดคือไส้ ที่มีวุ้นเส้นอยู่ข้างในอะค่ะ แล้วก็ตับนึ่ง แล้วก็ผักทอดค่ะ